สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปี 2566 สวัสดีคนที่เข้ามาฟังนะคะ มารับชมรับฟังที่ช่องของเรานะคะ วันนี้เรามาเริ่มต้นปีใหม่กับการทำสิ่งดีๆกันค่ะ วันนี้นกมี checklist อยู่ 4 อย่างนะคะ ที่จะทำ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราทำสิ่งดีๆอะไรกันนะคะ ในวันเริ่มต้นปีใหม่ค่ะ สิ่งแรกที่เราทำนะคะ ก็คือการไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ก็ใกล้ๆกับกรุงเทพนะคะ ตอนนี้ก็คือมีการทำความสะอาดนะคะ องค์หลวงพ่อนะคะ แต่ก็ใกล้แล้วเสร็จแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือเปิดให้เข้าไปสักการะบูชาได้ตามปกตินะคะ ไปกราบไหว้นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเรานะคะ ตลอดปี 2566 นะคะ ที่ที่2นะคะ ที่เราไปก็คือไปไหว้พระพิฆเนศองค์ยืนนะคะ ไปสักการะบูชาไปขอพรนะคะ เชื่อกันว่าพระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพแห่งความอุดมสมบูรณ์ เป็นเทพแห่งความสำเร็จนะคะ เราก็ไปขอพรในหน้าที่การงานนะคะ ลูกชายก็ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ที่เขาไปขอนะคะ เพราะว่าปีนี้เนี่ยเขาจะสอบเข้าม.4 นะคะ เป็นโรงเรียนที่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงนะคะ เราก็มีความศรัทธานะคะ แต่ก็อ่านหนังสือด้วยนะคะ แต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นความเชื่อทางใจนะคะ เป็นอะไรที่เรามองไม่เห็น แต่ว่าเราก็เป็นที่พึ่งทางใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไหว้เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีการของไหว้นะคะ เราก็เอากลับมาทานนะคะ เป็นสิริมงคลนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างที่2นะคะ ที่เราทำ และสิ่งที่3นะคะ หลังจากที่เราไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมพระในบ้านนะคะ ก็นัดคุณพ่อนะคะ ไปทานข้าวนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ไปรับคำอวยพรนะคะ จากบิดามารดาหรือญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่นะคะ กินข้าวกับครอบครัวนะคะ สุดท้ายอย่างที่4ก็คือ แวะไปซื้อของขวัญนะคะ เซอร์ไพรส์ให้ลูกชายนะคะ สร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้เกิดขึ้นภายในบ้านนะคะ แค่นี้นะคะก็ครบแล้วนะคะ กับการเริ่มต้นปีนะคะ กับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็เชื่อว่า เริ่มต้นปีได้ดีแล้วนะคะ ตลอดทั้งปีก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ขอให้คนที่รับฟังนะคะ มีความสุขตลอดปี 2566 นะคะ